สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ ทะดาม บึงสำราญ Fishing Park ครับ แต่อันนี้เป็นบึงใหม่นะครับ ก็ไม่ได้มานานมากแล้วครับ หลายปีแล้วก็ทีนี้ว่า มันจะมีเมนูเมนูหนึ่งเลยที่ผมชอบเลย ถ้ามาบึงสำราญต้องกินทุกรอบครับ นี่ลองดูครับ เมนูนี้ครับ ทะเลเดือดครับ กุ้ง ปูม้า หมึกไข่ หอยแมลงภู่ ที่สำคัญเดือดแล้วนะครับ ที่สำคัญนะมีน้ำเติมให้ด้วยกรณี <coughs> น้ำหมด แล้วก็อันนี้ก็มีลาบทอดอีกอย่างครับ แล้วชิมหน่อย ชิมปลาหมึกแล้วกัน หมึกไข่นี่ครับ เห็นไข่ไหม เป็นเม็ดๆ เลย ถ้าอย่างเงี้ยคือยังสดๆ อยู่ จะไม่จับเป็นก้อนครับ รสชาติเหมือนเดิมครับ หมึกยังเด้งๆ อยู่เลย ไข่ก็สดครับ ถ้าใครไม่เคยหรือสนใจก็ลองมาได้ครับ บึงสำราญที่ใหม่ ไปแล้วทุกคน เจอกัน